ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน มีการริเริ่มงานใหม่ หรือผู้ใหญ่และลูกค้าเมตตาเอ็นดู หยิบยื่นโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ได้แสดงฝีมือ งานเยอะงานหนักแต่ไม่ยุ่งเหยิง การเงินคล่องตัว แต่มีเกณฑ์ใช้เงินเก่ง ด้านความรักคนโสดสนิท คนรักเก่าหรือคนเคยคุ้น กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป รักพัฒนาได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขากลับมาทำให้ชัดเจนขึ้น พร้อมให้สถานะแล้ว อยู่ที่คุณจะเล่นแง่หรือเปล่า คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยมีปัญหากันมา จะกลับมาปรับจูนกันใหม่ได้ เพราะมีหน้าที่ที่ต้องแบกร่วมกันเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน ปี 2566 การงาน การเงิน และความรักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้ คุณดูโดยใช้ราศีก็ได้ค่ะ เพราะราศีเนี่ยใช้แค่วันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็สามารถที่จะทราบราศีแล้วนะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกัน จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดนะคะ จะอยู่ใน LINE ค่ะ สามารถทัก LINE มาคุยกันได้ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่10ไม้เท้า เป็นไพ่ของการแบกภาระหน้าที่การงานเอาไว้เต็มไม้เต็มมือ มีไพ่1ไม้เท้า แล้วก็1ดาบเข้ามาด้วย ไพ่2ใบนี้แปลว่าคุณได้มีการริเริ่มโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ อาจจะไม่ถึงขั้นโปรเจกต์ใหญ่ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนงานย้ายงาน แต่งานที่คุณทำอยู่งานเดิมๆนั่นแหละ มันมีโปรเจกต์ใหม่หรือมีไอเดียใหม่ๆเข้ามา หรือมีลูกค้ารายใหม่ ลูกค้ารายใหญ่ที่พุ่งเข้าหาแล้วให้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้ให้โปรเจกต์ใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่ริเริ่มใหม่ในช่วงนี้จะเป็นการงานที่ดีทั้งสิ้น เป็นการงานที่คุณจะมีไอเดียบรรเจิด มีศักยภาพในการทำงานสูง แล้วก็สามารถทำงานได้ดี คุณได้ไพ่ทั้งราชา ทั้ง The Magician ทั้ง Hermit อยู่ในหน้าไพ่นี้ นั่นแปลว่าคุณมีศักยภาพสูงสุดที่จะทำงานโปรเจกต์ใหม่นี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพ สามารถทำให้คนรอบข้างเห็น แล้วก็ชื่นชมในความสามารถของคุณ เป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่ยอมรับนับถือ การงานอาจจะเยอะอาจจะหนักก็จริง แต่ว่าไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไร อุปสรรคปัญหาทางด้านการงานมีก็จริง แต่สามารถแก้ไขจัดการได้หมด เพราะว่าไพ่ The Magician คือไพ่ของผู้วิเศษ ผู้วิเศษก็คือหยิบจับอะไรก็ทำได้สำเร็จหมด ยังมีศักยภาพในการที่จะไปต่อรองเจรจาการค้าได้ดีด้วย ไป Presentation ไปเจอลูกค้า ก็จะมักได้รับความเอื้อเอ็นดู ได้รับความเมตตาจากคนที่ได้พบเจอคนที่ได้พบเห็นค่ะ เจ้านายและลูกค้านี่ได้ไพ่พระกับคุณเลย แปลว่าเมตตาคุณมากเลย ก็จะหยิบยื่นงานดีๆให้ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็จะพุ่งเข้าหา การงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นโปรเจกต์ใหญ่ แต่มันจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆ แต่หลายๆโปรเจกต์มารวมๆกัน ก็เลยทำให้งานมันเยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ งานมันไม่ได้มีความยุ่งเหยิงค่ะ มันค่อนข้างจะราบรื่นนะ ปัญหาคือคุณอาจจะไม่ค่อยมีคนช่วยเท่าไหร่เจ้านายหรือลูกค้าก็หยิบยื่นงานมาให้ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้คุณทำโซโล่ของคุณเองเลย ไม่ได้เข้ามาช่วย เพื่อนร่วมงานนอกจากจะช่วยงานคุณไม่ได้แล้วบางที ยังทำให้คุณเบื่อหน่าย เพราะเอางานมาให้คุณช่วยด้วย เห็นว่าคุณมีศักยภาพสูง เห็นว่าคุณเก่ง ก็เวลามีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนก็จะวิ่งมาขอให้คุณช่วย อันนี้เขาก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะ เขาเห็นว่าคุณเก่งจริงๆ เขาก็อยากจะให้คุณช่วย เพราะเขาอาจจะเจออุปสรรคปัญหาอยู่ ซึ่งบางทีอ่ะพอคุณได้ไพ่8ถ้วยแบบเนี้ย มันแปลว่าบางทีคุณก็เบื่อหน่าย คุณอยากจะปลีกวิเวกไปทำงานคนเดียว อยากทำงานแบบ work from home อยากทำงานแบบอยู่ในบรรยากาศในที่ทำงานที่ไม่ต้องมีใครมายุ่งเพราะงานมันเยอะ แต่ว่าถ้ามีใครมาเข้ามา interrupt เนี่ยว่าไม่ใช่ว่าคุณจะทำไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไปตั้งสมาธิใหม่ไปโฟกัสใหม่เวลากลับไปทำงานของตัวคุณเอง มันก็อาจจะเบื่อหน่ายตรงนี้หน่อย แต่ก็ไม่ได้ดูว่าเป็นปัญหาใหญ่อะไร ส่วนลูกน้องใครที่มีลูกน้อง ลูกน้องคุณเก่ง แต่อาจจะดื้อไปสักหน่อย ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องหาวิธีที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ลูกน้องเขาอยากทำงานให้กับคุณ เขาอยากจะมีวิสัยทัศน์เดียวกับคุณ ถ้าเขาเห็นด้วยกับคุณ มีวิสัยทัศน์เดียวกับคุณ อันนี้ถือว่าคุณโชคดีเลย คุณจะได้ลูกน้องที่เป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าวิสัยทัศน์ของคุณมันไม่ตรงกับลูกน้อง ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดื้อหน่อย เขาก็จะถกเถียง เขาก็จะอยากทำงานในแบบที่เขาต้องการอยากจะทำนะคะ ตรงนี้คิดว่าคุณน่าที่จะแก้ไขจัดการสถานการณ์ตรงนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณค่อนข้างจะมีความสุขกับตัวงานที่คุณได้รับมานะ ไม่ได้มีอะไรที่มันยากเกินแก้ รำคาญเพื่อนร่วมงานบางคนหน่อยที่ชอบเอางานมาให้คุณช่วย แต่คุณก็ช่วยไปเถอะถือว่าคุณมีน้ำใจ แล้วคุณก็จะสามารถช่วยเขาได้ด้วย เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณได้โดดเด่นในหน้าที่การงาน แต่อาจยังไม่ถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็เก็บคะแนนเก็บกันไปก่อนค่ะส่วนในเรื่องของการเงินการที่คุณได้ไพ่ราชาและเมจิเชียนนั่นแปลว่าคุณมีการเงินที่คล่องตัว มีเงินเข้ามาอย่างมั่นคงดีอยู่แล้ว ปัญหาคือมันดันได้ไพ่7ถ้วย ซึ่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญ 7ถ้วยคือการใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย 7ถ้วยคือการใช้เงินเก่ง คือการมีความคาดหวังในเรื่องของการเงินว่าต้องการจะได้มาเท่านั้นเท่านี้เพื่อไปซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะสูงเกินความจำเป็นไปสักหน่อย ดังนั้นช่วงเวลานี้ได้เท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันไม่พอ เพราะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันมากกว่ารายได้ของเรา แต่มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นสิ่ง basic basic คือคุณต้องการเหนือไปกว่า basic แต่ถ้าเกิดว่าเอาแค่ basic เอาแค่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตรงนี้เนี่ยถือว่าการเงินคล่องตัว มีกินมีใช้สบายสบายดีค่ะ ก็ไปลดความต้องการของคุณหน่อย อันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าคุณจะซื้ออะไรที่มันใหญ่เกินตัวถามว่าเดือนนี้ซื้อได้ไหม ตอบว่าซื้อได้ เพียงแต่ว่าคุณจะไม่เหลือเงินเก็บเลย ซึ่งก็น่าเสียดายถ้าคุณจะไปซื้ออะไรที่มันใหญ่เกินตัวที่มันสุรุ่ยสุร่ายเกินไป ก็ควรที่จะจัดสรรปันส่วนการเงินเอาไว้ดีๆ เมื่อได้เงินเข้ามา อย่ามือเติบนะคะ แบ่งเงินเอาไปเป็นส่วนที่จะต้องใช้หนี้ถ้ามีหนี้ เป็นส่วนที่จะต้องเก็บ อันนี้สำคัญกันออกไว้เลยว่าจะต้องเก็บเงินเท่านั้นเท่านี้ และที่เหลือถ้าอยากจะใช้จนหมดสิ้นก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไป เพราะว่าเราได้กันเงินในส่วนที่จะเป็นเงินเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ถือว่าจะเป็นการวางแผนการเงินที่ดีสำหรับเดือนนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ แต่คนรักใหม่นี้ดูน่าคุ้นๆ เพราะน่าจะเป็นคนเก่า ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็อาจจะเป็นกิ๊กเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือว่าคนที่เคยเจอกันมา แต่ว่าในพักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสทีเดียวนะคะ ที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกันได้ ถ้าเป็นคนรักเก่าเนี่ยก็พร้อมที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ ถ้าเคยผิดใจอะไรกันมา เดือนนี้มีโอกาสที่จะปรับจูนแก้ไขสิ่งผิดพลาดกันได้ดีขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคนเคยคุ้นกันมา ถ้าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมา การพัฒนาความสัมพันธ์ก็สามารถพัฒนากันไปได้แบบ smooth ราบรื่น เพียงแต่ว่ามันมีไพ่ The Star เข้ามา นั่นแปลว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนแล้วค่อยสนิทขึ้นสนิทขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกัน แต่ดูว่าเขาคนนี้ที่กลับเข้ามานี้ หรือคนคุ้นเคยที่อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณตรงนี้เนี่ยดูมีความพยายามที่จะเช้าถึงเย็นถึง ดูมีความพยายามที่จะเอาชนะใจคุณ ตัวของคุณเองเนี่ยยังไม่ถึงขั้นรักปักใจเขา แต่มีความรู้สึกดี ถ้าแม้นจะเป็นคนรักเก่าที่คุณเคยรักปักใจ ตอนนี้ความรู้สึกมันก็จางๆไปแล้ว มันยังคิดถึงอยู่ ยังมีความรักอยู่ แต่ไม่ถึงขั้นว่าจำเป็นจะต้องได้กลับมา เพราะตัวคุณเองเนี่ยก็มีทางเลือก มีตัวเลือกอื่นๆเหมือนกัน มีตัวเลือกใหม่ๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอคนรักเก่าคนนี้กลับมา แล้วพยายามจะปรับจูน อาจจะมีการมาขอโทษ อาจจะมีการมาทำอะไรให้มันดีขึ้น และเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไรแบบไหน เพราะเราเคยรู้จักกันมาก่อน เราเคยรักกันมาก่อนเนี่ย เขาก็ไปทำในจุดที่ทำให้คุณจะต้องใจอ่อนให้กับเขา ตรงนี้ก็ถือว่าทำให้คุณมีความรู้สึกฟรุ้งฟริ้ง มีความสุขในช่วงเดือนนี้เลย ถึงแม้ว่าอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมา แต่เนื่องจากว่าคุณก็ไม่ได้โกรธแค้นเคืองอะไรมากมายนักแล้ว คุณก็สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ ความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปในเดือนนี้ เลยถือว่าดำเนินไปในทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ย มันยังเป็นไพ่ราชาดาบ มันยังเป็นไพ่ราชินีเหรียญ จริงๆราชินีเหรียญคือมองไปในอนาคตเบื้องหน้า ก็อยากเห็นกันและกันอยู่ไม่ได้อยากจะห่างหายกันไปเหมือนแต่เก่าก่อนและเพียงแต่ว่าราชาดาบเข้ามาแปลว่ายังต้องคิดพิจารณาอีกเยอะเพราะแต่เก่าก่อนที่เคยรักกันอาจจะเคยเจอปัญหากันมาเยอะตอนนี้มันกลับมามันดีมันปรับจูนกันได้แต่เราก็ไม่ได้รู้ว่ามันปรับจูนกันได้แค่ชั่วครู่ชั่วยามแค่เวลานี้หรือเปล่าเพราะว่าคิดถึงกันมันก็เลยกลับมาทำดีต่อกันแต่พอวันนึงพอความคิดถึงมันจางไปเพราะว่ามันได้เจอกันทุกวันทุกวันมันจะกลายเป็นว่าเราก็จะกลับไปอยู่ในอีรอบเดิมหรือเปล่าที่เขาเคยทำให้เราเสียใจตรงนี้ก็เลยยังเป็นจุดที่ต้องรอดูไปก่อนทั้งคุณและเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์อันที่จริงใจเขาอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะแต่เขาก็ไม่ได้รีบหรอกเขาก็ให้เวลาคุณมันก็เลยเป็นเรื่องของการที่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆร่วมกัน ส่วนคนที่ไม่ใช่คนรักเก่าแต่อาจจะเคยเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนคุ้นเคยเก่าๆเนี่ยที่มาสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงเดือนนี้คุณก็ไม่ได้แน่ใจหรอกว่าคุณสามารถที่จะไปต่อกับเขาในรูปแบบของการเป็นคนรักได้ไหมหรือบางทีถ้าเป็นเพื่อนกันมาคุณก็อาจจะกลัวเสียเพื่อนด้วยซ้ำไอ้ไพ่ราชาดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการคิดเยอะคิดมากก็ต้องคิดให้ถ้วนถี่ดังนั้นจึงไม่อยากจะเร่งรีบตัดสินใจอะไรไปแต่ณตอนนี้ที่เราได้สถานะกับการเป็นคนคุยกันก็ดูว่าจะแฮปปี้พออกพอใจด้วยกันทั้งคู่ไพ่จบเนี่ยไปจบที่ไพ่ Lovers เป็นไพ่สวยเป็นไพ่ของคนที่มีความสุขทางด้านความรักมีความโรแมนติกมีความหวานแหววมีความชุ่มชื่นหัวใจคือมันก็เป็นความหวังใหม่ๆของคุณในเรื่องของความรักว่าคนนี้มันอาจจะใช่มันอาจจะดีได้ในที่สุดเพียงแต่ว่าตอนนี้ขอค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนค่ะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ตั้งต้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของความเครียดนะแล้วก็ไพ่ในใจลึกๆของคุณเป็นไพ่ของความอึมครึมอึมครึมและแปลว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรกันมาที่ทำให้มีความตึงเครียดด้วยกันทั้งคู่แล้วคุณก็ไม่ค่อยจะมั่นอกมั่นใจแล้วว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนนี้ดีไหมหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกใหม่ที่ทำให้คุณลังเลลังเลว่าหรือตัวเลือกใหม่อาจจะดีกว่าคนนี้เพราะคนนี้ก็ไม่ได้สถานะสักทีแถมยังมีความตึงเครียดกันมาด้วยอีกคนนี้เนี่ยพอเขารู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกใหม่นะคะเพราะว่าคุณมีทั้งไพ่ Lovers และไพ่เลข3เข้ามาพร้อมกันแปลว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของคน2คนและมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีตัวเลือกใหม่ซึ่งก็อาจจะเข้ามาทางฝั่งเขาก็ได้นะแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่หลักแล้วเนี่ยดูทรงว่าถึงแม้ว่าจะเข้ามาทั้งทางฝั่งเขาและทางฝั่งคุณแต่จะเป็นทางฝั่งคุณมากกว่าที่มีความลังเลโลเลตรงนี้แต่การลังเลโลเลตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บช้ำมาก่อนเขาเคยทำให้ความรักมันตึงเครียดและไม่ให้สถานะคุณสักทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะชัดเจนกับเขาและอยากจะได้สถานะแต่พอเขามาอึนๆมึนๆตอนนี้มันเป็นโอกาสของคุณและที่คุณก็มีตัวเลือกใหม่ทำให้เขาอึนๆมึนๆมั่งทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจบ้างว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เลือกเขาก็ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเลยยิ่งทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่ากลัวจะเสียคุณไป เขาได้ไพ่ราชาถ้วยได้ไพ่1ถ้วยได้ไพ่6ถ้วยในไพ่ที่แวดล้อมตำแหน่งของเขาเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยสวยๆทั้งหมดนะคะก็คงจะเป็นเพราะว่าเขากลัวจะเสียคุณไปแหละเพราะว่าคุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามาแต่จริงๆแล้วใจลึกๆของคุณน่ะคุณก็ยังอยากจะได้เขาคนเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าคนใหม่เข้ามาก็ดูว่าดีดูว่ามี potential ที่จะชัดเจนกับคุณได้ง่ายกว่าคนเดิมเพียงแต่ว่าคนเดิมพอเขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เลือกเขาทีนี้แหละเขาจะเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะทำให้มันชัดเจนขึ้นละค่ะเขาอาจจะมาทำอะไรดีๆอาจจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ในช่วงโปรโมชั่นแรกๆที่เคยทำให้กันใหม่ๆช่วงที่คุยกันแรกๆอาจจะพาคุณไปออกเดทในที่เดิมๆที่เคยมีความสุขกันอาจจะพาคุณไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เคยทำร่วมกันแล้วมันมีความสุขตรงเนี้ยมันก็จะทำให้คุณใจอ่อนให้กับเขาได้เหมือนกันเพราะใจลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็เลือกเขานี่แหละแต่มันก็มีโอกาสนะที่คุณจะเล่นแง่เพราะว่าเขาเคยทำให้คุณตึงเครียดมาเคยอึมครึมใส่คุณมาตอนนี้คุณก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำดีเนี่ยเขาทำดีให้กับคุณแค่เฉพาะช่วงนี้ที่เขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปหรือเขาจะทำดีได้ตลอดรอดฝั่งจริงๆคุณก็เลยอาจจะยังไม่ตกลงพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาทั้งที่ถ้าคุณพร้อมที่จะชัดเจนกับเขาในเดือนนี้มันมีทรงว่ามันก็ชัดเจนได้แล้วนะคะสามารถเป่าประกาศว่าคนนี้เป็นคนรักมีสถานะแฟนได้แล้วเขาพร้อมแล้วคุณต่างหากที่อาจจะยังไม่พร้อมแต่ถ้าคุณพร้อมก็ไปสู่จุดนั้นได้เลยนะแต่ถ้าไม่พร้อมก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอยากที่จะเล่นแง่ก่อนหรืออยากจะดูให้แน่ใจก่อนว่าสิ่งที่เขาทำดีตรงนี้คือเขาต้องการที่จะรักษาคุณเอาไว้จริงๆหรือแค่เพราะว่าเขาห่วงก้างกลัวว่าจะมีใครแย่งคุณไปก็เลยมาทำดีแล้วพอคนคนนั้นที่คุณตัดสินใจแล้วว่าไม่เอาไอ้คนใหม่เนี่ยเขาก็จะกลับไปแย่เหมือนอีหลอบเดิมกลับไปทำให้คุณเครียดกลับไปทำให้มันหม่นหม่นมึนๆอึนๆไม่ชัดเจนเหมือนเดิมหรือเปล่าคุณก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนตอนนี้คุณจะใช้สมองมากกว่าหัวใจและหัวใจเนี่ยบอกว่าอยากจะเลือกเขาคนเดิมแต่สมองบอกว่าเดี๋ยวก่อนดึงเชงไว้ก่อนรอก่อนดูดีๆว่าเขาจะดีได้ตลอดรอดฝั่งไหมค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะตั้งต้นมาด้วยไพ่เดทนั่นแปลว่าเคยมีปัญหากันมาแต่ถ้าเกิดว่าชาวสิงห์คนไหนที่ไม่ได้มีปัญหากับคนรักของคุณถือว่าหน้าไพ่นี้ไม่ได้ตรงกับคุณเดือนนี้คุณไม่ควรจะมีปัญหาอะไรนะคะเดือนนี้ก็ควรจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณค่ะแต่ถ้าเคยมีปัญหากันมามีโอกาสว่าเดือนนี้จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ใหม่ไพ่ประจำตัวของคุณก็ยังได้ไพ่ของคนที่ยังรักกับการที่ยังมีเขาอยู่ไม่ว่าจะมีเขาอยู่ในรูปแบบแฟนหรือว่าเป็นคู่ชีวิตไพ่ประจำตัวของเขาก็ยังได้ไพ่ของการที่ยังหวงแหนคุณอยู่แล้วก็ไพ่ที่ติดตัวเขาคือไพ่ของการกลับมาทำให้มันดีได้ไพ่6ถ้วยคือการกลับมาทำให้มันเหมือนช่วงแรกๆที่รักกันใหม่ๆโปรโมชั่นอะไรที่เขาเคยสาดใส่ให้กับคุณในช่วงแรกๆที่คบหากันเขาจะเอาโปรเดิมนั้นกลับมาดังนั้นมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้นแต่แล้วเรามาเจอไพ่แฮงแมนในไพ่ใจใจลึกๆของคุณแล้วก็เจอไพ่8ดาบในไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งของเขาแปลว่ามันมีโอกาสที่ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาสะสมมันเนิ่นนานจนบางทีมันแก้ไม่หลุด การที่เขาทำดีกับคุณครั้งนี้ มันไม่ได้แปลว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้ ดูทรงแล้วเขาก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวของเขา ที่เขามีนิสัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันไม่ฟิน มันไม่ได้มีความสุขเต็มที่กับความรัก หรืออาจจะเป็นเรื่องของบุคคลรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็แก้ไม่ได้ แล้วตัวของคุณก็พอจะรู้ด้วยว่ามันแก้ไม่ได้หรอก หรืออาจจะเป็นปัญหาทางฝั่งคุณก็ได้นะคะ แต่เป็นปัญหาที่คุณทั้งคู่รู้กันอยู่ในใจว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะ ถ้าเรายังจะต้องดำเนินกันต่อไป ปัญหามันก็ยังจะต้องอยู่กับเราต่อไป เพียงแต่ว่ามันมีพันธะภาระหน้าที่อะไรบางอย่าง ที่คุณทั้งคู่ยังอยากจะไปต่อร่วมกันอยู่ ไม่ว่าจะมีลูกที่ต้องเลี้ยงลูกร่วมกัน หรือว่ามีธุรกิจหน้าที่การงานอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันเหล่านั้นทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกว่าหน้าที่เนี่ยมันสำคัญกว่าหัวใจ เราต้องแบกหน้าที่ร่วมกันตรงนี้ไว้ ถ้าเราจะเลิกลากันไปเนี่ยมันทำให้การแบกภาระหน้าที่ตรงนั้นมันเป็นไปได้อย่างขรุขระยากลำบาก จึงกลับมาเพราะหน้าที่แต่ในใจมันก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันบั่นทอนความรักของคุณทั้งคู่ก็คือปัญหาที่มันไม่รู้จบ ปัญหาสะสมสะสมที่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นแก้ตรงไหน มันสะสมจนมันพอกเป็นดินพอกหางหมู จนหาจุดเริ่มต้นของการจะไปแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว มันก็คงจะต้องทนทนกันอยู่อย่างนี้ต่อไป เพียงแต่ว่าพอมันได้ไพ่ The Star เข้ามาเนี่ย นั่นแปลว่าบางทีก็อาจจะพอจะปล่อยวางกันได้แล้วเหมือนกันนะ คือหลังจากที่เป็นเดทกันไปก็คือห่างกันไป อาจจะมีบางช่วงที่ขอเลิกกันไปเลย แล้วกลับมาใหม่ครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วก็ได้ว่าเขาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเรา และเขาก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราเหมือนกัน แล้วก็อาจจะรู้กันอยู่ในใจทั้งคู่ว่าเราจะไปกันพร้อมปัญหานั่นแหละ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ พอไม่ได้คาดหวังอะไรปล่อยวางได้ ความรักความสัมพันธ์ มันก็เลยกลับมาดำเนินกันใหม่ได้ กับคนรักเดิมที่น่าคุ้นๆนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราใช้ภาระหน้าที่เป็นตัวหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ ให้มันยังไปกันอยู่รอดได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ e-book นะคะ อยู่ในเว็บ Meb e-book ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ